ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับผมมอสจาก MOTTO Creator Channel กับการทำนายทายทักเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอดูดวงทำนายเสี่ยงทายนี้ผมจะทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นถ้าใครบอกเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับระวังผู้แอบอ้างนะและผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อใครง่ายๆอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคมาเข้าเรื่องการทำนายทายทักกันวันนี้ก็จะเป็นการ random ไพ่เสี่ยงทายไพ่ทาโร่การเพลินๆเช่นเคยนะครับดูเป็นความบันเทิงก็ได้หรือดูไว้เป็นกำลังใจดีๆดูไว้เป็นข้อคิดดีๆก็ได้เช่นกันนะครับการเสี่ยงทาย random ของเราปกติจะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับวันนี้ผมจะใช้ไพ่เพียง1สำรับเท่านั้นนะครับการทำนายของผมอ้างอิงตามแนวทางตำราไพ่ทาโร่สากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ และการเสี่ยงทายวันนี้เราก็จะมาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใสๆเพลินๆไม่มีพิษไม่มีภัยอีกเช่นเคยดูได้ทุกท่านนะครับหัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือเขาแอบหวงคุณอยู่เงียบๆคุณโดนใจเขามาก คุณไปโดนใจใครเขาให้แล้วตอนนี้มีคนแอบหวงคุณอยู่เงียบๆแต่ทำอะไรไม่ได้อย่างนั้นหรือไม่อย่างไรมาดูกันนะครับเสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือเราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราไม่ทำเรามาเสี่ยงทายดูกันว่ามีสิ่งใดที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นได้บ้างและจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็มารอลุ้นกันนะครับ การเสี่ยงทายมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับดูเป็นแนวทางชีวิตดูเป็นกำลังใจ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้10ไม้เท้างานหนักภาระหนักกันมาตั้งแต่ใบแรกเลยเป็นพลังงานฝั่งคุณก็ได้หรือฝั่งเขาก็ได้นะครับกรณีถ้าเป็นฝั่งคุณมีโอกาสที่คุณจะมีภาระส่วนตัวเยอะไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักครอบครัวหรือบางท่านอาจจะมีหนี้สินบ้างก็ไม่ต้องกังวลนะ ค่อยๆทำค่อยๆหาไปเดี๋ยวมันก็จะดีเองเพราะว่า10ไม้เท้านี่เป็นการเหนื่อยก็จริงแต่เหนื่อยเพื่อตัวเองเหนื่อยเพื่อครอบครัวแบบนี้เหนื่อยแล้วคุ้มค่านะครับไม่ต้องกังวลนะครับแต่ถ้ามองเป็นพลังงานกลับกันเป็นฝั่งเขาก็แปลว่าคนคนนี้มีภาระไม่ได้น้อยไปกว่าคุณหมายความว่าคุณและเขาต่างคนต่างมีภาระทำให้อาจจะไม่มีเวลาให้กันเท่าที่ควรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วหรือไม่หรือแม้แต่การแอบรักแอบชอบเดี๋ยวมาดูซิว่าคุณกับเขาเกี่ยวข้องกันหรือยัง ไพ่ใบแรกมา10ไม้เท้าธาตุไฟก็เด่นแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องธาตุดินน้ำลมไฟราศีดูได้ทุกราศีนะครับการเสี่ยงทายไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดไม่เกี่ยวว่าธาตุไหนราศีไหนดูได้ทุกท่านนะครับย้ำเลย เพียงแต่ว่าอาจจะมีธาตุเด่นๆหรือราศีเด่นๆปรากฏออกมาเราก็จะบอกให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ โอ้โห10เหรียญ สุดยอด Ten of Pentacles และธาตุดินก็เด่น มี 10 ไม้เท้า 10 เหรียญผมบอกแล้วพูดไปไม่ทันขาดคำเมื่อกี้ว่าเหนื่อยแล้วคุ้ม 10 เหรียญ10 ไม้เท้าแปลว่าคุณจะมีโชคดี มีความมีกินมีใช้มั่งคั่งมั่นคงขึ้นได้จากการทำงาน โชคดีไม่ได้หล่นจากฟากฟ้าอยู่ดีๆตื่นมารวยเลยไม่ใช่ อันนั้นอาจจะเป็นความเพ้อฝันเกินจริงไปสักหน่อยนะครับ การเสี่ยงโชคหรือการรอโชคลาภใดๆก็แล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์ได้ แต่มันไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆ ไม่งั้นก็รวยกันหมดแล้ว ที่แน่ๆ ดวงคุณมากับการทำงาน ยิ่งขยันขันแข็งยิ่งรวยประมาณนี้ แล้วก็10เหรียญนี่ยังทำนายเรื่องความสัมพันธ์ได้ด้วยว่าช่วงเวลานี้นอกเหนือจากการเงินที่จะดีขึ้นโดยลำดับแล้วคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาด้วยนะ กรณีคุณคนโสด คุณจะเจอความสัมพันธ์ที่ดี มีกัลยาณมิตรมากหน้าหลายตาเข้ามา คนที่มีแฟนแล้วคุณจะรักกันมากขึ้น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว แปลว่าคู่ของคุณความรักของคุณจะมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ใครก็มาก่อกวนใด ๆ ไม่ได้นะครับ ขอให้สบายใจได้เลย ความเป็น10เหรียญไพ่ธาตุดินความหนักแน่น ความสัมพันธ์ที่ดีการเงินที่มั่นคงมาแล้ว และเขาคือใคร คนที่มีคู่แล้วก็คือคู่ของคุณนั่นแหละ รักคุณมาก หวงคุณมาก เพราะคุณนับวันยิ่งดูดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ ส่วนคนโสดเป็นไปได้ว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่ ใช่เลย พูดไม่ทันขาดคำ เป๊ะไหมล่ะ ไพ่ทาโร่เป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์ใจหนึ่งถ้วย Ace of Cups คุณที่มีคู่แล้วคุณไม่ต้องคิดเยอะ คนที่รักคุณหวงคุณคือคู่ของคุณ แฟนของคุณนั่นแหละนะ กรณีคนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้ว แฟนคุณคู่ของคุณหวงคุณมากเพราะว่าคุณน่ารักเหลือเกิน กลัวมีคนมาจีบ กลัวมีคนมาแย่ง แต่ถ้าเป็นคุณคนโสด คุณกำลังจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่หนึ่งถ้วยมาแล้ว ของดีด้วยคนดีของดีมาแล้วหนึ่งถ้วยความสัมพันธ์ใหม่ๆ และไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมาเพียงคนเดียว มีโอกาสมามากกว่าหนึ่งคน เพราะคนเรามีสังคมที่แตกต่างกันไปนะครับ มีคนแวดล้อมมากมาย บางทีการออกไปทำธุระใดๆ ไปเรียนไปทำงานไปออกกำลังกายไปทำงานอดิเรกคุณมีโอกาสเจอผู้คนหลากหลาย และหนึ่งในนั้นเขาแอบชอบคุณอยู่แอบปลื้มคุณอยู่ มีโอกาสที่จะมากกว่า 1-2 คนขึ้นไปด้วย และธาตุน้ำก็เด่นเช่นกัน ดินน้ำลมไฟจะออกครบหรือไม่วันนี้ บอกแล้วว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องธาตุเรื่องราศีดูได้ทุกท่าน นะครับ แล้วก็ ความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังมา จะมีคนมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้คุณ โอ้ ราชินีถ้วย เอ็นดูหนึ่งถ้วยกับราชินีถ้วย Ace of Cups แล้วก็ Queen of Cups คนที่เข้ามานี่น่ารักมากบอกเลย ตรงสเปคคุณสุดๆ เพียงแต่เขาหรือเธออาจจะยังไม่เปิดเผยตัวมากนัก มองคุณอยู่ห่างๆกำลังส่องคุณตามโซเชียลหรือส่องคุณในชีวิตประจำวันก็แล้วแต่ เพราะเขาอยากเช็คให้แน่ใจว่าคุณมีใครแล้วหรือยัง กรณีคุณที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วคุณไม่ต้องไปสนใจ ให้มองทุกคนเป็นกัลยาณมิตร ใครเข้ามาก็คบแบบเพื่อนนะครับเว้นระยะห่างดีๆ แต่มันน่าสนใจตรงคุณคนโสดเนี่ยแหละ คุณคนโสดมีโอกาสเจอมิตรใหม่ที่น่ารักถูกใจตรงสเปค คุณตรงสเปคเขาเขาก็ตรงสเปคคุณอะไรแบบนี้มีโอกาสที่จะมามอบความสัมพันธ์ดีๆให้กัน เขามองคุณดีมากเลยเขามองคุณน่ารักมาก บางคนอาจจะถ่อมตัวว่าเอ้ยฉันก็ไม่ได้น่ารักอะไรขนาดนั้น เอ้าในสายตาคนอื่นนะครับนะ บางทีเราเห็นตัวเองตั้งแต่เกิดเราคุ้นเคยกับตัวเองอยู่กับตัวเองตลอดเวลาเราก็รู้ข้อดีข้อเสียทุกอย่าง แต่ในสายตาคนอื่นคุณน่ารักมากๆเลยในสายตาเขาประมาณนี้มาดูกันต่อไปสิ คนคนนี้เกี่ยวข้องกับคุณแล้วหรือยัง โอ้โห The Sun เกี่ยวข้องแล้ว คนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว รู้จักกันแล้ว มีตัวตนจริงๆนะครับ เรียกว่าเจอกันแล้วเคยเจอกันต่อหน้าด้วยซ้ำ The Sun ออกมา The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลน้อมรับไว้เลยผมรับด้วยคนพลังงานดีแบบนี้ ไม่ว่าจะทำนายเรื่องใดก็แล้วแต่ The Sun ออกมาแปลว่าความสุขความเจริญสมหวังทุกประการ ถ้าคุณที่คาดหวังเรื่องการงานการเงินอยู่นะตามที่ออกมาตอนแรก10ไม้เท้า10เหรียญงานหนักเงินเยอะแต่มี The Sun ด้วยนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสมั่นคงมั่งคั่งจากการทำงานร่ำรวยจากการทำงานดวงการเสี่ยงโชคยังไม่เด่นทำนายตามตรงตามหน้าไพ่นะเราไม่อวยกันเกินกว่าเหตุนะไอ้แบบโอ้ยนอนอยู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตื่นมารวยพันล้านเลย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้1ในล้านอย่าไปคาดหวังมากแต่ที่แน่ๆคุณมีโอกาสโชคดีจากความสามารถของคุณเอง องค์ประกอบใดๆที่คุณมีอยู่ความคุณงามความดีในตัวคุณความสามารถในตัวคุณสร้างความเจริญงอกงามได้ทั้งสิ้นและในเรื่องความสัมพันธ์ The Sun ออกมาขนาดนี้คนคนนี้จะเข้ามาส่งเสริมชีวิตคุณให้ดียิ่งขึ้นไปอีกอ้าวย้ำเลยว่าต้องเจอกันแล้วรู้จักกันแล้วถ้าเป็นใครก็ไม่รู้ทักแชทมาลอยๆหรือใครก็ไม่รู้ไปเจอกันตามเว็บเดทยังไม่เคยเจอตัวจริงกันต่างชาติทักมาจีบอะไรระวังโดนหลอกนะครับ ต้องเจอตัวจริงกันแล้วเท่านั้นถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์กับคนต่างชาตินั่นหมายความว่าคุณต้องทำงานที่เกี่ยวกับคนต่างชาติอยู่แล้ว หรือจะมีความเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติที่อยู่ในบ้านเราก็ได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นการแชทลอยๆยังไม่เคยเจอตัวจริงกันระวังโดนหลอกนะครับพลังงาน The Sun ย้ำชัดมากว่าพลังงานคนคนนี้ต้องเจอกันแล้วรู้จักกันแล้วอย่างน้อยต้องมีเพื่อนร่วมกันหรืออยู่ในแวดวงเดียวกัน โอเคไปกันต่อนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายใครทักมาคุยด้วยทักมาจีบระวังนะต้องรู้จักกันแล้วนะครับเจอกันจริงๆแล้วนะย้ำเลยนะขออนุญาตเลยโอ้9ถ้วย คนคนนี้จะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีกเอาจริงๆถ้าคุณคนโสดนะเน้นย้ำที่คุณคนโสดเพราะว่าคนที่มีคู่แล้วน่าจะมีความสุขดีอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรมากมายใช้ชีวิตตามปกติแต่คนโสดบางคนอาจจะมีความเหงาบ้างอะไรบ้างแต่ผมทำนายจากหน้าไพ่9ถ้วยว่า คุณยังคงมีความสุขดีได้ด้วยตัวเอง และคนคนนี้ที่จะเข้ามานี้จะมาทำให้คุณมีความสุขยิ่งขึ้น เขาแอบหวงคุณมาก เพราะในสายตาเขาคุณน่ารักเหลือเกิน และคุณดูมีความพร้อม เขากังวลแล้วว่าเขาจะมีคู่แข่งหรือไม่ คุณจะมีคนมาจีบหรือไม่ หรือแม้แต่คุณไปรักใครชอบใครแล้วหรือยังอะไรแบบนี้ มาดูกันต่อนะครับ แล้วเขาจะ action ยังไงต่อไปหรือไม่อย่างไร เขาแอบหวงคุณเพราะคุณโดนใจเขาเหลือเกินตามหัวข้อเลย คุณน่ารักมากในสายตาเขา8ถ้วย คนคนนี้เคยผิดหวังมานะ เคยมีความผิดหวังมาทำให้ขาดความมั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เข้ามาจีบคุณตรงๆ หรืออาจจะไม่กล้าเข้าหาคุณแบบปุบปับฉับพลัน เพราะเขากลัวผิดหวังเหมือนที่เคยเป็นมา คนคนนี้เคยผิดหวังอาจจะมีอดีตฝังใจอยู่ จะว่าเขาขี้กลัวก็ไม่เชิง แต่เรียกว่าเขาระมัดระวังตัวมากขึ้นกันแล้วกัน ในการจะเข้าหาใครสักคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าหาคุณ เขามองว่าคุณเลอค่าเหลือเกิน เพราะฉะนั้นการเข้าหาคุณแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอาจจะทำให้ผิดหวังได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะรอบคอบเป็นพิเศษเลยนะครับ โอเค มาดูกันต่อ และความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสพัฒนาได้ไหม เน้นย้ำที่คนโสดนะครับ เพราะคนที่มีคู่นั่นหมายความว่าคู่ของคุณดีอยู่แล้ว แฟนของคุณดีอยู่แล้ว ใครเข้ามาให้ เว้นระยะห่างเป็นเพื่อนให้หมด ส่วนคุณคนโสดเต็มที่กับชีวิตได้เลย8ไม้เท้าเฮ้ยมีลุ้น คนโสดมีลุ้นความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนา ใบนี้8ไม้เท้าอย่างแรกนะ ตีตรงๆตามความหมายหน้าไพ่ ไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดสิ่งนั้นมีโอกาสพุ่งทะยานไปข้างหน้าพัฒนาอย่างรวดเร็ว คาดหวังการงานงานพัฒนา คาดหวังการเงินเงินก็มา ถ้าคาดหวังความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ก็จะดีตาม หลายท่านสงสัยว่าคนเราจะโชคดีทุกเรื่องพร้อมกันได้ไหม ได้ ถ้าทำบุญมามากพอบุญเก่าวาสนาเก่าตามความเชื่อนะ ถ้าบุญเก่ามากเพียงพอและทำบุญปัจจุบันมากเพียงพอทำคุณงามความดีเป็นส่วนใหญ่ ใช้ชีวิตไม่เบียดเบียนใครทำอะไรได้อย่างนั้นคนเราทำดีได้ดีขอให้เชื่อมั่นในคุณงามความดี ดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งขององค์ประกอบชีวิตเท่านั้น ดวงดีแล้วต้องทำดีด้วย ถ้าดวงดีทำไม่ดีก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ดวงดีต้องทำความดีด้วย8ไม้เท้าพุ่งทะยานขนาดนี้แปลว่าคุณอยู่ในช่วงดวงชะตาขาขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคใดๆตอนนี้ก็แล้วแต่แบกภาระหนักขนาดไหนก็แล้วแต่ตามที่เปิดไปตอนแรกขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังมาในจุดที่ถูกที่ถูกทางถูกเวลา คุณมาถูกทางและกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องงานการเงินและความสัมพันธ์โอเค มาดูกันต่อเลย ไม่ธรรมดา เขาแอบหวงคุณมากๆเลยเพราะคุณโดนใจเขาเหลือเกินเอ้ย สุดยอด แหม The Moon คนนี้คิดถึงคุณมาก นอกจากจะแอบหวงแล้วยังแอบคิดถึงคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาค่ำคืน เขาจินตนาการดวงดาวดวงจันทร์บนท้องฟ้าเป็นหน้าคุณ นี่ไม่ได้กล่าวเกินจริงหน้าไพ่ The Moon ก็ต้องทำนายแบบนี้ ความวิตกกังวล ความคิดถึงคะนึงหาบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็แล้วแต่ ถ้าเป็นฝั่งเขาคือเขาคิดถึงคุณมากมาย แต่ถ้าเป็นฝั่งคุณเป็นไปได้ว่าคุณกำลังกังวลเรื่องงาน ขอให้ระมัดระวังความกังวลสักหน่อยนะครับ ชีวิตคุณกำลังดีแล้วไม่ต้องกังวลล่วงหน้า คนเรามักจะกังวลเกินความเป็นจริงเสมอ ชีวิตจริงไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเลยนะ โอเค มาดูใบสรุปส่งท้ายกันสักหน่อยนะครับ ว่าเหตุการณ์นี้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป หรือชีวิตคุณจะเป็นยังไงต่อไป แม้เราจะเปิดไพ่เรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่ไพ่แต่ละใบสามารถบอกเรื่องอื่นด้วยนะครับ ผมจึงเน้นย้ำอยู่เสมอว่าอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ เพราะไพ่ดีๆ สามารถออกมาแนะนำเรื่องดีๆได้ทุกเมื่อนะครับ โอ้เด็กถือถ้วย ค่อยๆเติบโตกันไปนะ ความสัมพันธ์นี้ค่อยๆเติบโตกันไป คบหากันแบบคนรู้จักพัฒนาเป็นกัลยาณมิตรกลายเป็นคนสนิทคนสนิทกลายเป็นคนรู้ใจอะไรแบบนี้จะดีมากๆ ความสัมพันธ์ครั้งนี้รีบไม่ได้ เขาเองก็ดูคุณ คุณเองก็ต้องดูเขานะครับ ต่างฝ่ายต่างดูซึ่งกันและกันศึกษาคบหาดูใจกันให้ดีๆ ไม่ต้องรีบขออีกสักใบสิ ขอแถมอีกสักหนึ่งใบ ดู ความน่าจะเป็นไปได้ของความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาที่ยังหวงคุณอยู่ตอนนี้แอบหวงคุณทำอะไรไม่ได้ จะมีความสัมพันธ์ที่คืบหน้าเร็วๆนี้หรือไม่ ว้าว The Lovers เอ้ย มีลุ้น ความรักมาแล้ว ไพ่คู่รักมาแล้ว กับคนคนนี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะสนิทกันมากน้อยแค่ไหน แต่ย้ำว่าต้องเจอกันแล้วมีตัวตนจริงๆนะครับ ใครทักมาจีบไม่รู้จักกันระวังด้วยนะ ต้องเจอกันรู้จักตัวตนกันแล้วมีหัวนอนปลายเท้าชัดเจน คนคนนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นคู่รักของคุณได้ อยู่ที่คุณและเขาเจอกันคนละครึ่งทาง เขามีใจให้คุณแล้ว ที่เหลืออยู่ที่ว่าคุณจะชอบเขาไหม คุณลองเก็บไปพิจารณาดูคนใกล้ชิดคุณจากแวดวงการทำงานตอนนี้ คนที่เจอกันเป็นประจำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็น lovers นี้ เขาจะเก็บอาการไม่อยู่ ใครที่ประหม่าต่อหน้าคุณ ใครที่เขินอายต่อหน้าคุณ ใครที่ส่งข้อความหาคุณบ่อยๆ ใครที่ชอบชวนคุณไปกินข้าว ชอบชวนไปเที่ยว หรือหาเรื่องคุยโดยไม่มีเหตุผล คนคนนั้นแหละที่ชอบชื่นชอบคุณอยู่ปลื้มคุณมาก และแอบหวงคุณมาก เพราะคุณโดนใจเขาเหลือเกิน สุดยอดครับ รับไว้เลยนะ ยินดีด้วยนะ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ